โอ้โอ้ my god โอ้ยสยองคืนหลอนซ่อนทางนะครับแล้ว โอเค เฮ้ย เฮ้ย ใครอะ ใครอยู่บนหลังคาโอ้ my god เกือบไปแล้วครับอือหืออยู่นั้นได้เนียนสุดๆไปเลยนะเนี่ย นั่นไงใช่ไหม โอ้ my god มีคนอยู่บนหลังคาด้วยครับ น่าจะเป็นผีนะ โหหลอนเลยฮะ ไม่ใช่ว่ามันวิ่งตามมานะไม่เอานะ อยู่หายแล้วสไปเดอร์แมน ไม่ใช่มันวิ่ง speed มานะ โอเค เอ้ยช้าง Holy shit ช้าง ช้างล้ม โอ้ไม่ช้าง โอ้ my god เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ นี่แกกินช้างด้วยเหรอเนี่ย โอ้ my god โอ้โหกินรัวๆเลย ผิดปกติสุดๆไปเลย ไม่ใช่มันวิ่งมานะ ชิบหายละ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ยมันมีมีแค่ตัวเดียวอ้ายระวังชิบหายแล้วอุ้ย เอา เอ้ยเอ้ยอะไรอะ อะไรแปลกๆอะไรเขียวๆไม่ใช่แล้วไปเลยครับไปดีกว่านะอย่าหยุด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 เหยียบไปเลยเหยียบร้อยไปเลย เฮ้ยรถ ไอ้ เวนนี่รถมาจากไหนวะ โอ้โหขับไม่ดูตาม้าตาเรือเลย ไม่ตายเถอะ เข้าโค้งร้อย เข้าโค้งร้อยนี่มันอันตรายสุดๆไปเลยนะครับตอนนี้ โอ้โหเอาละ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 เมื่อกี้มันมีรถผ่านมามันผิดปกติเนาะปกติเราขับรถอยู่คนเดียวนะไม่มีใครมาขับตามเราในรถด้วยปะต้องดูในรถด้วยไหม อุ้ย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 รถมันตามมามีรถตามมามีรถตามมา รถใครอะ หยุด ต้องปล่อยมันไปไหมรถมันตามมาชิบหายแล้วมันตามมา โอ้โหให้ผมเข้าโค้ง แบบไม่เบรกอย่างนั้นเหรอ อย่า เดี๋ยวนะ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 บั๊กปะเนี่ยบั๊กปะเนี่ย เฮ้ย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  เดี๋ยวนะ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 นี่แกนี่แกนี่แกจะขับรถชนฉันแบบนี้ไม่ได้ โอ้ my god โอ้โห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  โอ้โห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  โอ้โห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  ขับจี้มาขนาดนี้รู้แล้วว่าผิดปกติ โอเค ช้าง มีช้าง ช้างเดินผ่านไม่ใช่ละโอ้ย โอ้ย อย่าช้างอย่า มีช้างด้วยวะ โอ้ดิเชตมีช้างด้วยฮะ เอ่อมีช้างด้วย อย่าบอกนะว่าช้างตบมันแล้วจะขับมามาวิ่งมาหาเราอย่างเงี้ยไม่เอานะ เฮ้ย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 ช้างอย่า ช้างอย่า โอ้ยช้างขวิด โอ้ยช้างขวิด มันจะไปรอดยังไงครับเนี่ย มันจะไปรอดยังไงวะ แต่ดีนะที่เกมนี้ไม่ได้มีผีอะไรนะครับมีแค่แบบ ฉากแปลกๆเฉยๆเนาะ อุ้ย เมื่อกี้มีคนปะ โอ้ตกใจเลย เมื่อกี้เพิ่งบอกไม่มีผีอยู่หมาดๆมันมีมาจริงๆด้วยฮะ เอ้ยเริ่มหลอนแล้ว เออ ขับไปเลยครับขับไปเลยขับไปเลยขับไปเลย เมื่อกี้ใครอ่ะ จะวิ่งตามมานะ เอาละ ผิดปกติสุดๆไปเลยเมื่อกี้ รีบไปดีกว่า ซอมบี้ว่ะ มีซอมบี้ข้างทางด้วยฮะ มีอะไรไหมครับ ศาลาปกติดี วัดซับหมิ่ง ปิดทองลูกนิมิต มวยไทยฮ่าฮ่าฮ่าระวังช้างป่า มีลิงไหม ไม่มีลิงนะ ฮะ เอ่อ เดี๋ยวนะครับ มีอะไรปะ ป้ายหายปะ ง่วงจอดพักไม่มีอะไร โอเค อุ้ยเมื่อกี้เสียงอะไร ผมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆอ่ะ ผมว่าผมไปทางซ้ายดีกว่า เสียงอะไรก็ไม่รู้ฮะ ไปทางซ้ายแล้วกันครับ อะไรวะเมื่อกี้ อะไรวะ เสียงใครหัวเราะไม่รู้อะ ตีสามแล้ว โอเค ไป โอเคครับ ผมดู ดูแล้ว เอ้ย ระวังยีราฟไม่ใช่แล้ว โอ้โห ไม่ใช่แล้วครับ ไม่มียีราฟนะ อันนี้เลยมีอะไรปะ เฮ้ย มีคนแอบตีลังกาอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่แล้ว ผมว่าไม่ใช่แล้ว ผมว่าไม่ใช่แล้ว ผมหนีดีกว่า เอาละหกโมงเช้าแล้ว เอาแล้ว นี่คือสุดท้ายเนี่ยมันชอบแบบมาแกล้งเราตอนท้ายๆนะฮะ ผมจำได้ คือแบบมันชอบมีแบบวิ่งฉากวิ่งฉากไล่ล่าอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็จะจบ เรียบร้อยไปนะไม่ไม่รอดนะครับ ไป ศาลามีคนวะ ศาลามีใครอ่ะ ใครอ่ะ อุ้ย เอาแล้ว ชิบหาย มันเอาอีกแล้ว อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้วมานั่งอะไรกันมานั่งอะไรข้างกูเนี่ย เฮ้ย อย่า เฮ้ยแหกแหกโค้งแหกโค้ง เฮ้ย อย่ามึงอย่า โอ้ย อยู่ข้างหน้ากูเลยเนี่ยเฮ้ยชิบหายแล้ว โอ้ my god อย่าเข้ามาข้างหน้ารถนะ โอ้ยขอยาวขอยาว ขอยาวโอ้ยขอยาวถึงหน้ากูแล้วโอ้โห โอ้ยชิบหายแล้วกูยังไงเนี่ยเดี๋ยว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 โอ้โหมึงคอยาวแบบนี้ก็ไม่ไหวนะแล้วกูเลี้ยวก่อน มึงบังจอกูแล้วบังจอกูแล้ว โอ้ย มัน เอาจบแล้ว โอ้ยเย้ เย้ จบแล้วเช้าแล้วเจ็ดโมงเช้า เย่ โอ้เย่ โอ้เย่ ลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ไม่รู้ลิขสิทธิ์หรือเปล่าแต่ว่าผมจะพูดไปเรื่อยแบบนี้ไปจนกว่ามันจะจบเพลงนะฮะอ่ะโอเคเฮ้ยเหมือนตอนนี้มันจะเป็นอังเวลาช่วงเวลากลางวันแล้วนะ เออเย่ เออ เอาละนี่คือจบแล้วใช่ไหม เออเพลงเพราะดีฮะ เออ <laughs> ผมว่านะเฮ้ยใช้ได้เลยโอเคผมจะไปวัดนะจะไป ปิดทองลูกนิมิตนะครับ อ่าฮะ โอเค let's go let's go yeah baby อ่า โอ้เมื่อกี้ตกใจมากเลยนะ จบแล้ว ในที่สุดพระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วช่วงเวลาแห่งความสุข ในเส้นทางที่เราผ่านไปได้ ในลูปของรถถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุดฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าฉันรู้สึกถึงความอบอุ่นของแสงอาทิตย์ได้อย่างไร มันถึงมากระทบถูสู่ร่างกายของฉันในที่สุดฉันก็สามารถขับผ่านความมืดมิดอันน่ากลัวไปได้และฉันก็จะเลี้ยวซ้ายตลอดถ้าฉันเจออะไรแปลกๆ โอเค จบแล้ว โอเคนะ นี่คือราวแรกผมนะ สร้างโดยซีบัคแคร์โลเกมเมื่อกี้อะไรสักอย่างครับขอบคุณนะครับที่เล่นเอ้ย ถือว่าเนื้อเรื่องใช้ได้เลยนะเกมก็โอเคนะครับ แล้วก็ผมชอบที่เขาไม่ได้มีเป็นภาษาภาษาไทยนะแค่แบบให้ให้คนต่างชาติมาเล่นได้เลยนะครับไม่ต้องแบบปรับภาษาอะไร ที่ผมเจออะไรบ้างเนี่ย ผมเจอเปตาเคอร์เลอร์ไลท์ เวทติ้งแมน เราถอยถอยรถไปอ่ะ อ๋อ คืออุบัติเหตุทำให้เรา โดนรถชนนะครับก็คือเราถอยรถกลับไปคือมันเป็นภาพหลอนแหละใช่ไหม โอเคมันเป็น
ยามค่ำคืนมิดมืดอากาศหนาวเหน็บ
นาวเนบ
ขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา แสงไฟสลัวเงาดำก็คุ้มคุ้มใจสั่นหวาดกลัวว่ามันมีอะไรแฝงแฝง คืนนี้น่ากลัวหลอนซ่อนทางเจอ
มีอะไรแปลกๆไปนะ ช้างอีกแล้ว ผมต้องเหยียบไปแล้ว รีบไปเลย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  รีบไปเลยรีบไปเลย มันวิ่งตามมาวิ่งตามมามันวิ่งตามมา มันวิ่งตามมาชิบหายแล้วโอ้ยมันให้รถคว่ำมันให้รถคว่ำมันให้รถคว่ำ ไปไงอะ เฮ้ยชิบหายแล้ว จบละบัก
ติดตามเร่งความเร็วขับผ่านไปไวไวไฟ
บักอะ บักไปแล้วครับ เออเดี๋ยวนะ ช่วยไหมครับป้า ป้าครับ ป้า ป้าเดินช้ามากเลยอะ ป้าเดินไหวไหมเนี่ยอีกต้องไกลเลยนะผมงั้นผมไปก่อนนะเจอกันป้า <laughs> สงสารน่ะรับแกได้ไหมเนี่ย อะไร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  อะไรป้าป้าวิ่งเร็วมากอย่าป้าโอ้ยมึงอย่าอุ้ย เฮ้ยป้ามึงอุ้ย โอ้ย ยาย ยายสปีดนะโอ้ยเกือบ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  โอ้ย โอ้ยโอ้ย ยาย ยายจะมาอีกไหมอะ เฮ้ยยายมาอีกแล้วอย่าอย่าเอ้ยอย่าอย่า อย่าอย่า อย่าอย่า ผมต้อง control รถให้ดีๆโอเคโอ้โห <laughs> ยายแกวิ่งไวนะ ยาย speed นะเนี่ยเราเป็นเล่นไป เอาละ แต่ยาย speed นะฮะเมื่อกี้ผมผมจะแวะข้างทางจะช่วยแกอยู่เลยเนี่ย เป็ดยักษ์ เฮ้ย สยองขวัญมากไปเลย Holy shit เจอเป็ดยักษ์ข้างบนเลยนะครับเนี่ย โอ้ my god อุ้ยได้ยินเสียงด้วย มันตามเรามาหรือเปล่าอ่ะอุ้ย โอ้ my god มันตามเรามาด้วยครับ โอ้โห โอ้ my god โอ้ยสยอง สยองสุดๆไปเลยตอนนี้ Holy shit โอ้ยหลอนสุดๆไปเลยครับ จังหวะนี้นะ ขับไปต่อนะครับ โอเค อันนี้อาจเจอความผิดปกติและแบบที่เราเห็นชัดจ่องแจ้งเลยนะ ถ้าเจอความผิดปกติเลี้ยวซ้ายนะครับ โอเค อุ้ย เดี๋ยวนะ มันจะพากเราไปเหรอ รถเปรตมันจะมันบุก มันจะทำร้ายเราอะ ชิบหายละ มันวิ่งตามมาปะเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ยอย่า อย่า โอ้ยเกือบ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  โอ้ my god มีเปรตด้วยฮะ โอ้โหขนลุกเลย ตัวเบลเลอร์เลย นึกว่าไททัน รอดแล้วครับ ถ้าเจออะไรแปลกๆ ไปทางซ้ายนะ โอเค แถวที่สองเริ่มได้ ไปกันต่อครับ เฮ้ย เกมมันก็น่าสนใจดีนะเนี่ย แบบน่าจะลูปไปเรื่อยๆนะครับนะ เราต้องพยายามดูสังเกตดีๆว่ามีอะไรแปลกๆ รอบตัวหรือเปล่านะครับ โอเค อ่าฮะ ผมดูข้างๆไม่มีอะไรนะ โอเค เราขับไปเรื่อยๆ ขับรถไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ขับไปชิวๆนะ ข้างๆมีไหมเนี่ย มีอะไรปะ ไม่มีฮะ อุ้ยเสียงอะไรอะ เสียงใครอะ ไม่มีครับ ได้ยินเสียงปะ เสียงอะไรอะ ไม่มีอะไรอะ วัดซับเมง
ยามค่ำคืนมืดมืดอากาศหนาวเหน็บ ขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา
ต้องเปิดเพลงบ่อยๆด้วยเหรอ
แสงไฟสลัว เงาดำก็คุ้มคุ้ม
เดี๋ยวลองเปิดเพลงบ่อยๆดูข้างๆมีอะไรปะ
ใจสั่นหวาดกลัวว่ามันมีอะไรแฝงแฝงคืน นี้น่ากลัวหลอนซ่อนทางเจออะไรแปลกกลัวหลอนซ่อนทางเจออะไรแปลกๆแค่ทางนี้เข้าหาศาลเจ้าพวงมาลัยขอมาคุ้มครองปลอดภัยจากภัยร้ายให้เดินทางถึงบ้านโดยสวัสดิภา
โอ้จอดพัก ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรครับ ไปเลย น่าจะปกติดีนะครับไม่มีอะไรเลยนะเมื่อกี้แบบ
พ เสียง
ก็ไม่มีอะไรนะ
กรีดดังก้องกอง
เอ้ยตี